เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัฒนาเบ้กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเสี้ยวป่าดอกขาวโดยคุณนักเขียน Somethingsblue ตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลองติดต่อสอบถามคุณนักเขียน Somethingsblue ไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะไปอุดหนุนกันได้นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนอุ่นละไม ท่ามกลางเสียงดนตรีและผู้คนมากมายคุณเอื้อกลับต้องพยายามมองหาเจ้าปิ่นงามที่สัญญาว่าจะรออยู่กับมิสเตอร์ดาวิน แต่ตอนนี้ร่างเล็กอันคุ้นตากลับหายไปท่ามกลางฝูงชน
หาเจ้าเป็นงามหรือคะคุณเอื้อ
ไม่รู้ว่าหายไปไหนเสีย บอกให้รออยู่ก่อนแท้ๆ
เจ้าอาจจะยืนจนล้า ดิฉันว่าลองไปดูทางโน้นดีไหมคะ
เมื่อไม่พบคนที่ตามหาคุณเอื้อจึงตัดสินใจเดินไปทางที่อมรรัตน์แนะนำแต่จนแล้วจนรอดก็หาเจ้าปิ่นงามไม่พบ หรือจะออกไปเดินเล่นด้านนอก ผมจะลองไปตามหาเจ้าที่ระเบียงสักหน่อย คุณอมรรัตน์กลับไปหาคุณอมราเถอะครับ เมื่อชายหนุ่มยืนยันหญิงสาวจึงพยักหน้าและกลับไปทางทิศที่มารดาอยู่ คุณเอื้อเดินเข้าออกประตูระเบียงจนครบทุกด้านแต่ยังไม่พบเจ้าปิ่นงาม ในใจเริ่มร้อนรนเพราะเจ้าไม่รู้จักใครเลยนอกเสียจากครอบครัวของเขา ถึงเจ้าจะพูดภาษาได้ดี แต่คุณเอื้อยังอดเป็นห่วงไม่ได้ เขาตัดสินใจกลับเข้าไปในห้องจัดงานเลี้ยงอีกครั้งแต่สายตาบังเอิญเห็นหนุ่มน้อยในชุดสูทสีไข่ไก่นั่งอยู่อย่างสงบที่โถงทางเดิน ไม่รู้ว่าเจ้ามาจากทางไหนแต่ที่เมื่อครู่ก็ผ่านทางนี้แท้ๆแต่กลับไม่พบ เจ้าครับ เจ้าปิ่นงามหันไปทางเสียงเรียกเมื่อเห็นว่าคุณเอื้อจึงยิ้มให้ รอยยิ้มนั้นดูไม่สดใสเหมือนตอนหัวค่ำเลยสักนิดเดียวหายไปไหนมา ผมหาซะทั่วเชียว ดวงตากลมโตมองอย่างสงสัยแต่ไม่ได้เอ่ยถาม
ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ คงเพราะไม่คุ้นกับงานเลี้ยงเท่าไรถึงได้รู้สึกมึนหัว
เป็นอะไรมากหรือไม่ คุณเอื้อรีบถามด้วยความเป็นห่วง หน้าตาของเจ้าปิ่นงามในเวลานี้ไม่ได้ขาวซีดแต่แววตาหมองหม่นดูเหมือนจะได้ไข้จริง
ไม่เป็นอะไรแล้วครับ
ๆผมว่ากลับไปพักผ่อนน่าจะดีกว่า อยู่ในงานมานานพอสมควรแล้ว
ไม่ได้ครับ คุณฉัตรกับคุณรตียังอยู่ในงานจะกลับได้อย่างไรกัน
ผมถึงได้ขับรถมาอีกคันเพราะเกรงว่าเจ้าจะไม่คุ้นกับงานแบบนี้กลับเถิด
ผมทำเสียมารยาทแบบนั้นไม่ได้
คนที่ปกติแสนจะว่าง่ายยืนกรานเจ้าปิ่นงามลุกจากเก้าอี้ที่นั่งหยิบเครื่องดื่มของตัวเองเดินกลับเข้าไปในงาน โดยไม่ฟังคำค้านของคุณเอื้อแต่ดูเหมือนคุณเอื้อจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆเขาตรงไปหาบิดาและมารดาเพื่อขอตัวกลับก่อน โดยบอกเหตุผลไปตามตรงว่าเจ้าปิ่นงามมีอาการเวียนศีรษะ พระนครก็วุ่นวายอย่างนี้แหละครับเจ้าให้เอื้อพากลับไปพักผ่อนน่าจะดีกว่า งานเลี้ยงอย่างนี้เลิกดึกซะด้วย
นั่นสิคะเจ้า อาจเพราะเพิ่งมาได้แค่คืนเดียว จึงยังปรับตัวไม่ได้
แม้ว่าเจ้าปิ่นงามจะปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เมื่อได้ยินคุณฉัตรและคุณรตีแนะนำอย่างนั้นจึงต้องจำรับฟัง ซึ่งนั่นไม่ได้ทำให้สีหน้าของเจ้าดีกว่าที่แสดงอยู่ในเวลานี้ รถเก๋งคันเดิมขับออกจากสถานที่จัดงานเลี้ยงและมุ่งหน้ากลับไปยังบ้านวัชรสกุลกิจ คุณเอื้อรู้ดีว่าเจ้าปิ่นงามไม่พอใจกับการกระทำของเขาสักเท่าไหร่ แม้เจ้าจะไม่ได้ต่อว่าอะไรอีก แต่ในทางกลับกันเจ้าก็ไม่ปริปากพูดคำใดเลยสักคำ กระทั่งจอดรถให้นายเทียนขับไปเก็บที่โรงจอดรถ และเดินนำเจ้าปิ่นงามไปจนถึงหน้าประตูห้องพัก เจ้ากลับไม่เอ่ยคำใดเลยแม้กระทั่งคำว่าราตรีสวัสดิ์ต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะไม่พูดความรู้สึกของตนเอง น้ำที่ไหลผ่านตัวเพื่อชำระล้างร่างกายไม่ได้ช่วยให้จิตใจเย็นลงแม้แต่น้อย เขาพยายามคิดหาคำพูดที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อย่างน้อยคุณเอื้อก็ไม่อยากหลับตาลงทั้งที่มีปัญหากันอยู่อย่างนี้ มือควานหาสิ่งที่ต้องการในลิ้นชักจนพบก็จะตรงไปยังประตูห้องพักของเจ้าปิ่นงาม เสียงเคาะประตูดังขึ้นครู่ใหญ่ก่อนที่บานประตูจะเปิดออกอย่างเชื่องช้า ราวกับเวลาผันผ่านไปนานนับชั่วโมง ร่างของคนที่เอาแต่ทำหน้าสงบนิ่งจึงปรากฏให้เห็นอีกครั้ง แม้ในห้องจะเปิดเพียงโคมไฟดวงเล็กแต่นั้นไม่อาจจะบดบังสิ่งที่เจ้าพยายามปกปิด เจ้าร้องไห้ ร่องรอยบวมช้ำที่ขอบตาของคนอ่อนกว่ามองเห็นได้อย่างชัดเจน
มีธุระอะหยังกับผมก่อครับ
คำถามนั้นทิ่มแทงใจคนฟังอย่างที่สุด ต้องมีธุระด้วยหรือไงจึงจะไปมาหาสู่กันได้ แต่แม้จะน้อยใจสักเท่าไหร่คุณเอื้อก็ยังพยายามข่มใจไม่พูดในสิ่งที่คิด แก้วเจรไนที่มียาสีขาวเม็ดเล็กบรรจุไว้ถูกส่งให้กับเจ้าของห้อง ยานี้ช่วยบรรเทาอาการเวียนศีรษะ หมอฝรั่งเคยจ่ายไว้ให้ผมเมื่อหลายเดือนก่อน กินสักหน่อยนะครับ
ผมบ่ได้เป็นอะหยัง
แม้น้ำเสียงจะไม่ได้แข็งขืนแต่ไม่ได้อ่อนโยนตามนิสัยเดิมของเจ้าปิ่นงาม เจ้าครับ น้ำเสียงเกือบจะว้าวอน และเพราะอย่างนั้นเจ้าจึงต้องยอมรับยาในมือคุณเอื้อมาถือไว้ให้เรื่องจบ
ผมขอตัวไปพักก่อนเน้อครับ
โกรธผมเรื่องอะไรหรือ คุณเอื้อเอ่ยถามออกไปในที่สุด
โขดกะ คุณเอื้อบะใจกาติโขดฮื้อผม
ผมไม่ได้โกรธเจ้า ไม่เคยคิดจะโกรธเลยด้วยซ้ำ รอยยิ้มเศร้าๆปรากฏบนใบหน้างามละออ ไม่ได้โกรธแต่พูดจากันมาตลอดทาง เจ้าเป็นงามทำได้เพียงกลั้นใจยิ้มอย่างที่พยายามจะเข้าใจคำพูดของคนตรงหน้า
จะอั้นผมถ้าจะเข้าใจไปคนเดียว
อย่าพูดอย่างนั้นครับเจ้า ผมเพียงแค่ไม่เข้าใจว่าในเมื่อรู้สึกไม่สบายทำไมถึง ทำไมจึงปฏิเสธที่จะกลับมาพัก งานเลี้ยงนั้นไม่ใช่งานเลี้ยงสำคัญอะไรเลย คุณพ่อท่านต้องการแค่ให้ไปร่วมงานด้วย และหากการกลับก่อนของเราจะสร้างปัญหา ท่านคงแจ้งกับผมแล้ว แม้ไม่ได้คิดที่จะแก้ตัว แต่ประโยคยาวเหยียดร้อนรนนั่นกลับปฏิเสธไม่ได้เลยว่า คุณเอื้อเกรงว่าเจ้าจะเข้าใจผิด ยิ่งคนอ่อนกว่าพยักหน้าโดยไม่โต้แย้งกลับยิ่งรู้สึกร้อนในอก
เข้าใจแล้วครับ
ผมทำอะไรผิดอีกหรือ ผมดูแลเจ้ามากเกินไปหรือว่าวุ่นวายกับชีวิตเจ้าจนน่ารำคาญอย่างนั้นหรือ ทว่าคำที่พูดไปดูเหมือนจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง เจ้าเป็นงามมองค้างเพราะสิ่งที่คุณเอื้อพูดออกมานั้นช่างห่างไกลความคิดของตัวเองเหลือเกิน
การดูแลผมมันมาใจหน้าที่ของคุณเอื้อแล้ว ผมใหญ่แล้ว ดูแลตั๋วเก่าได้ คุณเอื้อควรเอาเวลาไปพอว่าตี้คู่ดองบาใจกะ
เจ้าไปได้ยินใครพูดอะไรมา ราวกับมีชนักติดหลังเจ้าปิ่นงามรู้เรื่องดูตัวได้อย่างไรในเมื่อเขาเพิ่งคุยกับอมรรัตน์ตอนหัวค่ำนี้เอง มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด ผมไม่รู้ว่าเจ้าได้ยินสิ่งใดมา แต่มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด
ผมไม่ได้คิดไอ้หยังสักกำแล้ว มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเอื้อบาใจกะ พอจะได้ก็บาเกี่ยวกับผมสักน้อย
ไม่เกี่ยวได้ยังไง
บาเกี่ยว
ดวงตากลมโตที่ยังแดงก่ำเริ่มมีน้ำใสคลอหน่วย เจ้าปิ่นงามคิดว่าตัวเองเป็นเพียงน้อง ไม่ควรวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนที่เป็นเสมือนพี่ชายเลยแม้แต่น้อย แต่หัวใจกลับบีบรัดราวกับจะทำให้รู้สึกว่าลึกๆเจ้าซ่อนบางสิ่งเอาไว้ในความคิด เจ้าตัดสินใจก้าวถอยหลังพลางเอื้อมไปปิดประตูห้องพัก
คุณเอื้อปิ๊กไปเตอร์ครับ
แต่คุณเอื้อกลับใช้มือกั้นบานประตูไม่ให้ปิดลง โอ๊ย
คุณเอื้อ
ไม่ทันเสร็จแล้ว แก้วใส่ยาร่วงหล่นลงพื้น บานประตูปิดทับมือที่รั้งเจ้าปิ่นงามให้ฟังคำอธิบายกันก่อน และแม้แรงปิดของเจ้าจะไม่ได้รุนแรงสาหัส แต่หลังมือของคุณเอื้อกลับเปลี่ยนเป็นสีแดงและสั่นเทาจนน้ำตาที่คลอหน่วยของเจ้าร่วงหล่นไหลเปื้อนใบหน้า
เจ็บก่อครับ ทำใจอี้อะหยัง
ยอมคุยกับผมแล้วหรือ คำพูดตัดพ้ออย่างนั้นเจ้าปิ่นงามเคยได้ยินมาแล้วครั้งหนึ่ง และในครั้งนั้นเจ้าก็พ่ายแพ้ต่อดวงตาที่แสดงออกถึงความเจ็บปวดของอีกฝ่าย ทว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกัน ใจคิดอย่างเดียวคือเป็นห่วงว่าคุณเอื้อจะเจ็บมากหรือไม่ เป็นเพราะความดื้อเอาแต่ใจไม่ฟังคำอธิบายของตัวเองทำให้คุณเอื้อต้องง้องอนจนเจ็บตัวขนาดนี้ แต่ถึงกระนั้นคุณเอื้อกลับใช้มืออีกข้างขึ้นปาดน้ำตาบนพวงแก้มโดยไม่สนใจมือที่บาดเจ็บของตัวเอง ร้องไห้ทำไม ผมทำให้เจ้าร้องไห้อีกแล้วหรือ บอกผมเถิดว่าผมทำผิดเรื่องอะไร
กระแทกแรงก่อครับ
ช่างมัน
ช่างได้จะได้ ผมอย่าให้คุณเอื้อเจ็บ
ถูกเจ้าเมินเจ็บกว่านี้มาก ไม่รู้เลยหรือ กลับเป็นเจ้าปิ่นงามที่พูดไม่ออก เจ้าไม่ได้ตั้งใจจะเมินหนีคุณเอื้อในทีแรก แต่เป็นเพราะความสับสนและผิดหวังเมื่อรู้ว่าอีกไม่นานคุณเอื้อจะมีคู่ครอง ทำให้แสดงออกไปอย่างนั้นโดยไม่รู้ตัว และเมื่อคิดในทางกลับกัน วันที่คุณเอื้อรู้ว่าเจ้าปิ่นงามต้องมั่นกับคุณกรองทอง เขาไม่ได้แสดงอาการอะไรให้เห็นว่าทุกข์ใจเหมือนที่เจ้ารู้สึกในเวลานี้ ความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้นจะพูดก็ไม่ได้ จะไม่พูดก็ถูกคาดคั้นจนเลือกแสดงออกไม่ถูก ผมจะดูตัวกับคุณอมรรัตน์อย่างที่คุณแม่ต้องการ แต่การดูตัวจะจบลงในระยะสั้น เพราะทั้งผมและคุณอมรรัตน์ไม่ได้มีใจให้กันสักนิด จะมั่นจะแต่งกันได้อย่างไร คนฟังได้แต่นิ่งเงียบ จิตใต้สำนึกส่วนลึกที่เหมือนคนจมน้ำกลับว่ายขึ้นมาเปิดเผยตัวตนให้อีกฝ่ายได้รับรู้ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จิตใต้สำนึกที่แม้แต่ตัวเองยังเพิ่งยอมรับว่ามันมีอยู่จริงในหัวใจดวงนี้ อย่าโกรธผมเลย
ผมจะโกรธได้จะได้ ในเมื่อเป็นเรื่องธรรมดาของคนเป็นลูก สุดท้ายแล้วก็ต้องแต่งงานมีลูกมีเต้าเพื่อวงตระกูล
เรามาพูดความจริงกันเถอะครับเจ้า สิ่งที่ผมรู้สึกกับเจ้า เจ้าไม่รู้สึกเลยหรือ
คุณเอื้อ
มือข้างที่เจ็บประคองใบหน้าที่ยังเปื้อนน้ำตาไว้ หากรังเกียจจงบอกผมเสียตอนนี้ ตอนที่ผมยังพอจะห้ามตัวเองได้บ้าง คุณเอื้อก้าวเข้าไปใกล้เจ้าปิ่นงามเพื่อลดระยะห่างระหว่างกัน ลูบไล้พวงแก้มนั้นอย่างถนอม ก้มลงเพียงเพื่อใช้ปลายจมูกสัมผัสบนผิวเนียนอย่างพยายามห้ามใจ ความสับสนที่เกิดจากความรู้สึกนั้นกระจ่างแล้วในตอนนี้ มันจะเป็นสิ่งใดได้อีกเล่า เจ้าครับ ดวงตาที่สบกันลึกซึ้งบอกความในใจได้เป็นอย่างดี
มันคือ
ผิดต่อใคร ลมหายใจที่คลอเคล้าเรากับคำสั่งที่กระซิบบอกว่า อย่าพยายามดึงดันอีกเลย
กุคน
แล้วผมเล่า เจ้าไม่รู้สึกผิดต่อผมบ้างหรือ เท้าของเจ้าถอยจนร่างของคนตรงหน้าก้าวตาม อย่าคิดถึงคนอื่นอีกเลย ได้โปรด คำอ้อนวอนนั้นอ่อนหวานเรากับไม่สามารถยอมรับคำปฏิเสธได้ และเจ้าปิ่นงามจะยังต่อต้านคุณเอื้อได้อย่างไร ผมรักเจ้า คำนั้นสะท้อนก้องในหู คำที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากปากคุณเอื้อ ไม่เคยแม้แต่จะจินตนาการถึงคำพูดที่ควรปฏิเสธและไม่แม้แต่จะยอมรับฟัง เพราะสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมที่ตัวเองอยู่ สิ่งที่คนรอบข้างอาจจะตราหน้าว่าผิดบาปกลับทำให้หัวใจของเจ้าปิ่นงามปวดร้าวและสั่นสะท้านไปในเวลาเดียวกัน รัก เขาได้รับความรักจากคุณเอื้ออย่างนั้นหรือ และเพราะตกอยู่ในภวังค์ลมหายใจนั้นจึงเคลื่อนเข้ามาใกล้อย่างไม่รู้ตัว ริมฝีปากหยักแนบชิด ไม่เหลือช่องว่างแต่กลับทำให้ยิ่งโหยหา น้ำตาที่คลออยู่ไหลลงอาบข้างแก้มเมื่อเผลอหลับตาลง เจ้าปิ่นงามไม่ได้ผลักหรือคืนตัวจากอ้อมกอด ไม่ได้ปฏิเสธและเอ่ยห้ามการกระทำนั้น ความใกล้ชิดจากคนนอกครอบครัวครั้งแรกที่เจ้าได้รับเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายที่ไม่อาจแยกจากกันได้ และหนึ่งในนั้นความรู้สึกนั้นคือความสุข แม้รู้ดีว่าจะไม่มีใครรับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ให้ปฏิเสธคนตรงหน้าได้อย่างไรในเมื่อเจ้าเต็มใจกระโจนลงสู่หลุมลึกตรงหน้าด้วยตัวเอง ประตูห้องพักปิดลงแผ่วเบาเรากับไม่ต้องการส่งเสียงดังจนปลุกใคร ให้มารับรู้เรื่องราวนี้ มันเป็นจุมพิตที่ลึกซึ้งและยาวนาน ดื่มด่ำกับความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้นานนับเดือน คุณเอื้อรู้ดีว่าสิ่งที่ทำอยู่ควรหยุดลงได้แล้ว แต่ความปรารถนาที่จะโอบกอดเจ้าของหัวใจนั้นยากจะหักห้าม อย่างน้อยขอเพียงคืนนี้ คืนที่มีกันและกันในห้วงความฝัน ภาพในห้องนอนดับลงตั้งแต่วินาทีที่ริมฝีปากทั้งสองแนบกันสนิท สรุปถูกตัดขาดจากการเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำนั้น แต่อ้อมกอดของคุณเอื้อที่โอบเจ้าปิ่นงามไว้กลับไม่คลายออกเลย
คุณเอื้อหยุดอู้กันก่อนเต๊อะครับ
เจ้าปิ่นงามที่ร้องท้วงเพื่อหอบกระชั้นจนแทบหายใจไม่ทัน เคยหรือสักครั้งที่จะขัดใจคนตรงหน้าได้ แม้ไม่อยากถอยห่างแต่คุณเอื้อก็ยอมผละออกอย่างยากเย็น ผมหึง หึงแทบบ้าตอนที่เจ้าคุยกับดาวินจนไม่สนใจกัน ยอมรับโดยสดุดีกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น
ผมกาบ่สนใจ คุณเอื้อบ่ใจกา ตีเงียบจนมิสเตอร์ดาวิน ถามผมบ่หยุด ทั้งยังตุ้มฮื้อผมอู้กับเปิ้ล แล้วออกไปด้านนอกกับคุณอมรรัตน์แหม
เจ้าหึงผม รอยยิ้มของคุณเอื้อเจ้าเล่ห์ถึงเพียงนี้เชียวหรือ เจ้าเผลอมองเพราะความตกใจในสิ่งที่คุณเอื้อพูด แต่กลับพลาดท่าถูกคุณเอื้อก้มลงฉกชิมความหวานบนริมฝีปากบางอีกครั้งพร้อมรอยยิ้ม มันถูกต้องหรือผิดบาปเจ้าปิ่นงามดูเหมือนจะไม่รับรู้อีกแล้ว ท่อนแขนเรียวบางโอบรอบคอชายหนุ่มตรงหน้าตามที่หัวใจถูกล่อลวงอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว รสชาติสัมผัสว่าหวานทำให้ห้ามใจได้ยากยิ่ง เพียงแค่คิดว่าคุณเอื้อรัก เจ้าปิ่นงามก็ไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป หากนี่เป็นรักแรกและรักเดียว ขอสักครั้งที่จะเลือกทำตามสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง เจ้าครับ คุณเอื้อครางเรียกแผ่วเบาราวกับอยู่ในฝัน กลิ่นน้องหอมละมุนชวนให้ลุ่มหลง ร่างกายสั่นระริกไร้เดียงสาในอ้อมกอดพาให้จิตใจเตลิดจนกู่ไม่กลับ สีหน้าเมื่อหลับตาตอบรับจูบหวานละไมในยามนี้ หากมีใครสักคนได้เห็นคุณเอื้อคงโมโหแทบบ้า ร่างเล็กลอยจากพื้นทั้งที่ริมฝีปากยังแนบแน่นลึกซึ้ง ไม่มีใครอยากให้ช่วงเวลานี้สิ้นสุด หากกอดจูบกันได้ยาวนานข้ามวัน คุณเอื้อจะไม่ปฏิเสธการกระทำนั้นเลย แม้แต่เจ้าปิ่นงามเองยังยอมปล่อยใจและกายให้ดื่มด่ำกับสัมผัสว่าบามที่ถาโถมเข้ามา ยังไม่มีทีท่าจะจบลง กระดุมเสื้อนอนถูกปลดออกในยามที่ซอกคอร้อนเผาด้วยไออุ่นจากลมหายใจของชายหนุ่ม เสียงหวานที่ทักท้วงดูเหมือนจะผ่านเข้าไปในโสตประสาท กระตุ้นความต้องการแต่ส่งไปไม่ถึงสติให้ยับยั้งชั่งใจ คุณเอื้ออาการหนักเอาการเมื่อรับรู้ถึงร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปของอีกฝ่าย ความรู้สึกปรารถนาผุดขึ้นเหมือนน้ำตาที่ไม่อาจปิดกั้น จะเป็นงามช่างทะนุถนอมเหลือเกิน พวงแก้มที่แดงและเรื่อใต้แสงไฟในห้องนั้นงดงามเกินกว่าจะบอกให้ตัวเองหยุด ผมขอรักเจ้าได้หรือไม่ เมื่อเอ่ยไปครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งต่อไปย่อมไม่ยากเย็นเท่าคราวแรก คำรำพันขอความรักอ่อนอ้อนอ่อนหวานปานนี้ มีหรือที่คนใต้ไร่จะหักหาน้ำใจ ครู่เดียวริมฝีปากก็ถูกบดเบียดรุกรานอีกครั้ง คุณเอื้อต้อนคนไร้ประสบการณ์จนมุมครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงคำรามเบาอย่างพอใจชวนให้ก้อนเนื้อในอกเต้นไม่เป็นสัม ผมเป็นของเจ้า
ปิดไฟได้ก่อครับ
ผมอยากมองเจ้าให้เต็มตา ให้ผมเป็นของเจ้า คำพูดอ่อนโยนผิดกับการกระทำที่ช่างเอาแต่ใจเสียเหลือเกิน ราวกับคุณเอื้อรับรู้ได้ถึงความหวาดหวั่นในใจของเจ้าปิ่นงาม เขาพรมจูบปลอบกระซิบคำมั่น อย่ากลัว เชื่อใจผม
แล้วก็ตัดฉากทั้งคู่ฟัดกันโนเนียนะครับ ทุกคนไปอ่านเอาเองนะ เอ็น ซี นะครับ เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอ่าน เอ็น ซี กันนะ ตามที่บอกนะครับ ชักจะแบบว่า พอผ่านเรื่องแบบนี้ไปแล้ว เริ่มสงสัยแล้วมันจะเป็นไงต่อวะ เออ ก็คือแบบยุคสมัยก่อนมันยังแบบ มันยังไม่ยอมรับใช่ไหมล่ะ ใช่ปะ นั่นแหละ เป็นเรื่องแน่เลยว่ะ ถ้าเกิดรู้ ถ้าเกิดแบบผู้หลักผู้ใหญ่รู้เข้าอะเนาะ เฮ้ย จะเป็นไงต่อวะ <laughs> แต่น่าจะจบไม่สวยดูทรงแล้ว หมายถึงว่าในอดีตนะ แต่ส่วนปัจจุบันไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอติดตามเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้คนที่เขียน Something Blue ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่เขียนกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะเบล
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด